สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ร้านสอชวนชมแอนไม้มงคลนะครับ นี่ครับก็คือเป็นเบอร์โทรของร้านนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านนะครับ มีบอนสีสวยๆนะครับ เยอะมากแล้วก็มีชวนชมนะครับ เยอะมากนะครับนี่ ชวนชมเยอะมากนะครับ ดู ดูราคานะครับดูเนี่ยครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับสองร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้คือชวนชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านใน ด้านในนะครับ มีไม้มงคลสวยๆเยอะมากเลยนะครับ นี้ยางอินเดียดำสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีกันดีกว่า นะครับ บอนสี สวยๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นฮกหลง เป็นฮกหลงนะครับ ฮกหลงนี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบมีหัวด้วยใช่ไหมครับ
จ้ามีป้ายจ้าจ้ามีป้าย
ขอโทษนะครับ ผมขอถามหน่อยร้านเรานี่ขายออนไลน์ด้วยไหมครับ หรือว่าขายเฉพาะหน้าร้านอย่างเดียว
ขายเฉพาะหน้าร้าน
อ๋อครับ
จ้ะ
ร้านนี้อยู่อยู่ที่ไหนครับนี่ ถนนเส้นไหน
อันนี้อยู่ อันนี้ บ้านมะเดื่อไหม
บ้านมะเดื่อเหรอครับ
จ้า
บ้านมะเดื่ออำเภอเมือง
จ้า
จังหวัดมหาสารคามเนาะ ครับ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ฮกหลงนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ นี่มีกอมกอกอใหญ่ด้วยครับกอใหญ่ มีกอใหญ่ด้วย อันนี้อีเหนาครับ อีเหนาก็กอใหญ่เลย อันนี้เป็นตู้อบนะครับ มีบอนสีเยอะมากนะครับ มีชายชนด้วย นะครับ ไก่สุดสงวน ไก่สุดสงวน แม่ค้าครับ อันนี้ อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่ ใบแดงๆใหญ่ๆ
ไหนจอมทัพค่ะ
โอ้จอมทัพ กระถางเท่าไหร่ครับนี่จอมทัพ นี่เราไปดูจอมทัพต้นใหญ่ๆเลย กระถางเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ราคาเลย
โอ้ไม่รู้ราคา
จ้า
ครับอันนู้นอันนู้นพันอะไรครับใบใหญ่ๆสีเขียว
นั้นบอกเงินจ้า บอกเงินค่ะนั้นบอกเงิน
ๆอะไรนะ
บอกราคา
อ๋อโชคบ่ค่ะผมนึกว่าตอบว่าอันนั้นมันพันอะไรครับ
บอกเงินค่ะ
บ่อเงินเหรอครับ
จ้าบอกเงิน
โอ้ นะครับใบใบใหญ่สวยมากต้นคอใหญ่นะครับอันนี้ก็ แม่ค้าก็ไม่ทราบราคานะครับ ดูให้ดู บอนสีเยอะมาก อันนี้เป็นอะไรครับนี่
อันนี้ชื่อไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อไม่ค่อยรู้จักชื่อ
คุณอุสุมา
กูสุมา
จ้า
ครับ
สามละแปดร้อยค่ะ
กูสุมาแปดร้อยครับอ๋อมีชื่อ อันนี้อันเดียวกันกับต้นนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะอันนี้บอลลูกไม้
อ๋อตัว
จากบอลลูกไม้
อ๋อนี่เป็นบอนลูกไม้เหรอครับ
ค่ะ
สหัสเดชะ อันนี้คือชื่อครับที่ติดไว้เนี่ยนะครับอันนี้กระถางเท่าไหร่ครับสหัสเดชะ
อันนี้ก็ถามว่าประมาณอยู่ เจ๊แกปล่อยสามพันกว่าบาทค่ะ
อ๋อสามพันกว่าบาท
แต่แกก็ไม่ปล่อยหรอก
อ๋อ
แกซื้อมา
อ๋อ
ค่ะ
ครับ อันนี้ฟอร์มกอใหญ่อันนี้
อันนี้แดงหน้าบัว
หมอแดงหน้าบัวคือเป็น
แม่พันธุ์
ครับเป็นแม่พันธุ์
อันนี้
อันนี้แหละครับ
อันนี้ปีกกินรี
ปีกกินนารี
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ราคาต้นละสองพันกว่า
ต้นละนี่คือกระถางนี้ใช่ไหม
จ้ะต้นละ ค่ะต้นละ
ทั้งกระถางนี่หรือว่าต้นละแบบนี้
ทั้ง ต้นละค่ะ
นับต้นใช่ไหมครับ
จ้ะนับต้น
โอ้ครับ
เพราะว่าซื้อมาเป็นต้น
ครับ
จ้ะ
ตัวนี้ก็นับต้นเหรอครับ
จ้ะ
อันนี้เป็นฮกหลงหรือว่าอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่จ้ะแรง
โอ้เพชรพันล้าน
จ้ะ
ครับนี่เพชรพันล้านนะครับเนี่ยเพราะว่าก้านขาวเนาะ
จ้ะ
ครับอันนี้คงแพงเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันแพงอยู่ค่ะ อันนี้แกซื้อมาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
อืมครับ แสดงว่าก็คือเป็นพนักงานประจำร้านอ๋อเจ๊เจ้าของไม่อยู่เหรอครับ
จ้า จ้า จ้าอันนู้นแกไปทอดกฐิน
อ๋อครับก็เลยว่าอันไหนที่เราขายได้เราก็ขายอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ จ้า
อ๋อครับ ดู เอาอันนี้ทำไมติดนางกวัก <laughs> อ๋อผิดอ๋อครับผิดผิด
อันนั้นแกติดไว้เฉยค่ะแกเสียบไว้ค่ะ บอกบอกเงินนะบอกเงิน
ครับคงราคาคงหลายบาทเนาะ
จ้าอันนี้จ้ะ
ครับนี่บ่อเงินนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นบอน บอนทั่วไปด้านในผมชมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้เจ้าของร้านก็ไม่อยู่นะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอโลดากอนสเกลโอ้ชื่อครับ นะครับดูบอลนะครับดูชื่อ นี่ มาดูตัวนี้ชื่ออะไรนะครับอโรคาเซียแบ็ค เวลเวทนะครับ แบบนี้นี่ต้นละเท่าไหร่ครับนี่
กระถางละหนึ่งพันบาท
โอ้แถวนี้กระถางละหนึ่งพันเหรอครับ
จ้าหนึ่งพันบาทกับอันนั้นห้าร้อยอันนั้นตัวนั้นห้าร้อย
ตัวนี้ห้าร้อยเหรอครับ
จ้า
อันนี้หนึ่งพัน
จ้าหนึ่งพันบาทนี่แพงอยู่
อันนี้เป็นเป็นเป็นบอนเมืองนอกหรือเปล่าหรือว่าเบือนบอนไทยเรา
บอลไทยค่ะบอลไทย
อ๋อบอนไทยใช่ไหม
เพราะว่าถ้าแก่แกจะไม่ชอบเล่นบอลโลก
อ๋อครับ ส่วนมากก็เป็นบอนไทยนะครับสวยมากเลยนะครับด้านในเนี่ยนะครับ
นี่ก็ จ้ะ จ้ะ ของแพงทั้งนั้น
ครับมีแต่ของแพงทั้งนั้นครับ
อันนี้ชายชนค่ะหกนี่หกพันห้า
ต้นนี้เหรอครับหกหกพันห้า
จ้ะหกพันแปดพัน
ชายชนเนี่ยต้นนี้นะครับ
จ้ะ
หกพันห้า
จ้ะ
นี่นะครับ หกพันห้านะครับอันนี้แหละครับหกพันห้าเหมือนกันเหรอ
อันนี้หกพันค่ะ
เอาทำไมต้นนี้มันอันนี้ไม่ใช่ชายชนเหรอครับ
โอ้ ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้เจ็ดพัน
เออใช่มันใหญ่กว่าแล้วมันเยอะกว่าด้วย
จ้ะ มันมันแดง
ครับ
จ้ะ
น่าจะชายชนทั้งหมดเลยเนี่ยครับ
จ้ะหมดเลยทั้งสองกระถาง
อ่าแต่ละคนละราคานะครับ
จ้ะ
อันนี้ล่ะครับนี่
อันนี้อะไรนะอันนี้
ออมเพชร
ออมเพชรค่ะ
เท่าไหร่ครับนี่
ออมเพชรไม่รู้เลยค่ะ
อืมครับ อันนี้ล่ะครับนี่
อันนี้ชายชนเหมือนกันค่ะ
อ๋อชายชนขอบคุณค่ะขอโทษนะครับ <laughs> จะจับใบนะครับโอ้นะครับสวยงามมากชายชน ชายชนผมเห็นที่อื่นสีไม่สดแบบนี้เลยนะครับคุณป้า
จ้ะ
สีสีมันจะแบบว่า อ่าไม่แดงใสแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้แกแกไปซื้อมาตามบ้านค่ะเพราะว่าเขาปลูกเมล็ด
อืม ครับ อันนี้กระถางเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เขาให้แกแล้วสามหมื่นแกยังไม่ขาย
เนี่ยสามหมื่นนะครับ
จ้าสามหมื่น
เนี่ยกระถางละสามหมื่นนะครับ ในนี้ของมีค่าราคาทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่แพงๆนะครับ ห้ามจับนะครับ นี่ครับถ้างั้นผมขออนุญาตชมนะครับนี่
จ้า
คงสอบทำราคาคงไม่ไหวนะครับเพราะว่าราคานี่ แต่ละต้นเนาะ
จ้ะ
คุณป้าแบบว่าราคาแบบนี้อย่างนี้แหละครับเท่าไหร่
อันนี้แกขาย สามแสน
ฮองเฮา ฮองเฮาเนี่ย
หมื่น อันนี้แกแกขายแกขายสามพัน
ครับ
ต้นละสามพันนะ
ต้นนะนับเป็นต้นใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะเป็นต้น
อ๋อนับเป็นต้นนะครับไม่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 นับเป็นกระถางนะครับ
จ้าลูกค้ามาแกก็จกให้เลย
อันนั้นอันนั้นลูกมันเหรอครับอยู่น่ะ
ไหนคะ
ที่อยู่ในอยู่ในนะครับ
ไม่ค่ะอันนั้นแก้วสารพัดนึกหรือเปล่า
อ๋ออันนี้เหรอครับ ครับ นี่นี่ราคานะครับ
นี่ราคา
หนึ่งพันห้าอันนี้คือลังไหมใช่ไหมครับ
จ้ะ ไหมค่ะ
นี่ลังไหมนะครับหนึ่งพันห้านะครับนี่ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นางไหมนางไหมพันแปดนะครับ อืมเจอครับนี่มีทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้สะดุดตาอีกต้นหนึ่งเหมือนงูเลยคุณป้าอันนี้เขาเรียกต้นอะไร
ไหนคะโอ้
ก้านลายๆเนี่ยครับ
อันนี้อันนี้มาลายค่ะมาลาย
ม้าลายใช่ไหมครับ
ค่ะมาลาย
ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับผมไม่เคยเห็นที่อื่นเลย ครับม้าลายนะครับท่านผู้
เก๋ก็มี
อืมผมไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้ม้าลายนะครับนี่ นี่ครับม้าลาย
ต้นกระเบนฝั่งโน้น
อะไรนะครับ
ต้นกระเบน
ทุ่งกระเบนเหรอครับ
ต้นกระเบนบอลกระเบน
อ๋อต้นกระเบนอ๋อต้นกระเบนโอ้อันนั้นก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ
จ้ะ
นี่ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้อยู่ที่สามพันห้าค่ะ
ต้นละสามพันห้าเหรอครับอืมสวยมากแล้วอันนี้อะไร
อันนี้มันเป็นแก้วหน้าม้าโบราณ
เอาแก้วหน้าม้าครับ นี่สวย อันนี้เป็น
เสือพานค่ะ
เสือพานนะครับสวยๆเลยนะครับต้นเท่าไหร่ครับเสือพานเนี่ย
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า โอ้สองพันห้าสวยมากครับ เสือพาน อันนี้ก็เสือพานเหรอครับ
ไหนไม่ใช่ค่ะเป็นบอลค่ะ
นี่ครับ
บอล
แต่แต่สีสีมันมันมันคล้ายกันแต่
อันนี้เป็นสายบอล
ครับแต่ว่าเห็นไหมครับลำคนละสีเลยครับ
บอล บอลอะไรไม่รู้ลืมลืมชื่อแล้ว
อันนี้บอนกระเบนนะครับนี่ เหมือนปลากระเบนเลย ท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ ต้นเท่าไหร่ครับนี่พอจะทราบไหมครับ
กระเบนนี่เป็นแต่ถ้าจะปล่อยแกก็ปล่อยอยู่ห้าพันกว่าบาท
อืมสวยมากเลยนะครับ
แกไม่ปล่อยหรอก
ครับ
ไม่เสียแล้วแกไม่ขาย
ส่วนส่วนมากก็จะเก็บไว้ชมก่อนเนาะ
จะเอาไว้ลูกค้าดูเอาไว้ลูกค้าดูค่ะ
ได้มาใหม่ครับนี่ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ไม้ถ้าใครรู้จักตัวไหนก็
ลาย
ชมได้นะครับ กนกลายไหมนะครับนี่แต่ละต้นนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าของร้านก็ไม่อยู่นะครับ อยู่แต่พนักงานเฝ้าร้านมิ่งมงคลนะครับ นี่สวยมากครับ นี่อันนี้บอนกระดาษด่างครับ คุณป้าครับตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับเห็นว่าราคาจะสูงมาก
ราคาอยู่ที่สองหมื่นกว่าบาทค่ะ
โอ้อันนี้สองหมื่นกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมต้นใหญ่แล้วต้นเล็กลงมาแล้วครับ
ต้นเล็ก ต้นเล็กเจ็ดพัน
อ๋อเจ็ดพันนะครับต้นเล็กนี่ครับ นี่ครับในสองหมื่นกว่าบาทนะครับนี่บอนกระดาษด่างนะครับ นี่ครับ นี่ สวยๆทั้งนั้นมีแต่ไม้ หายากบอนหายากทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับร้านอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับท่านผู้ชม
อ๋ออันนี้นางไหม
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ